เราเข้าสู่ อี พี ที่ ห้า กันเลยครับ กับส่วนหัวก่อนเลยเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะครับ ว่าหัวนั้นมันเป็นยังไงนะครับ นี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ แค่ปรับแสงให้ drop ลง เพราะว่ามีการเชื่อมเดี๋ยวจะเกิด ประกายไฟเข้าตาท่านผู้ชมเอาได้นะครับ ผมก็ทำการจัดฟิลเตอร์ให้กับลูกพี่ผมก่อนเลย ไม่นานนะครับ ลูกพี่ผมก็ทำการซอยนะครับการซอยโฟมเพื่อที่จะจัดเข้าไปในร่องของเหล็กแล้วก็ร่องของไม้นะครับ
ส่วนนี้เป็น
เพื่อให้สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่จำกัดได้ครับ โฟมของเราก็เป็นโฟม พี วี เอ อย่างหนานะครับ เป็นโฟมที่มีความหนาถึง สี่ นิ้วด้วยกันนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ว่า สี่ นิ้วแค่ไหนก็เอานิ้วมาเรียงกัน สี่ นิ้วก็จะได้ สี่ นิ้วครับ ในส่วนนี้ก็จัดการเข้าไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะครับ เราจะต่อด้วย พี ยู โฟมนะครับ เป็นโฟมขาวกับโฟมดำนะครับ เพื่อที่จะยึดโครงสร้างทั้งหมดให้แข็งแรงนะครับ มันเป็นโฟมที่มีเนื้อพิเศษสามารถติดกับโฟมและสิ่งอื่นๆได้ครับ มีขายทั่วไป ในส่วนนี้นะครับ ลูกพี่ผมก็ทำการเกลาในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบอกขอบเขตของมันได้เลยว่ามันจะพอดีแค่ไหนนะครับ เราทำให้เกินไว้ก่อนครับ มันก็เลยสิ้นเปลืองครับ พอมันเกินปุ๊บเราก็จะตัดออกนะครับ ระหว่างการเติมกับการ ขาดเนี่ยผมว่าเติมดีกว่าขาดนะครับ เกินเนี่ยหมายถึงว่าเกินเนี่ยแหละดีกว่าขาดนะครับ เราทำให้ทุกอย่างเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมก่อนนะครับ ขึ้นเหลี่ยมก่อนหลังจากนั้นเราค่อยหาวอลลุ่มกันอีกทีนะครับ ในส่วนหูก็เช่นกันนะครับ ลักษณะของมันก็ไม่น่าดูแล้วครับเป็นแคปซูลอวกาศอะไรลักษณะนี้นะครับ
มันก็จะเป็น
ส่วนของการซอยนั้นก็เราก็ซอยกันต่อเนื่องนะครับ ก็จะออกมาลักษณะเช่นนี้เมื่อใกล้เสร็จแล้วเหลือแต่งหน้านิดหน่อย